ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยปัดเลยมาขอบสีขาวตรงนี้แล้วก็ส่งเสียงดังกึกๆแกกๆแบบนี้รีบแก้ไขด่วนเลยพอเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีฝาครอบหัวน็อตตรงนี้เราต้องงัดขึ้นมาเป็นน็อตเบอร์ 14 นะมีปัญหาไหนทำแค่นั้นแต่ว่าผมจะลื้อออกมาให้ดูทั้ง2อันเลยแล้วก็ถอดไอตัวชุดพลาสติกครอบตัวหน้าเนี่ยเพื่อไปทำความสะอาดรางด้านในเนี่ยมองเห็นฝุ่นไกลๆนะมันจะมีหมุดแบบนี้ทั้งหมด5ตัวอยู่ในร่องรางนี่นะถอดออกให้หมดเลยพลาสติกสีดำๆสองข้างเนี่ยมีซ้ายมีขวาเนี่ยดึงออกด้วยนะให้เราหักไอ้ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยขึ้นมาก่อนนะและเราโยกนิดนึงดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้เห็นไหมหลุดออกมาแล้วด้านในตรงนี้มันจะเป็นร่องฟันเฟืองนะจะมองยากนิดนึงเวลาเราใส่ไปเนี่ยเราก็ต้องดัดฟันเฟืองเนี่ยถ้ามันเกินเนี่ยเราก็ดัดกลับมาแล้วก็ใส่ลงไปแก้ไขแค่นี้แหละเสร็จแล้วก็ให้ยกนิดนึงแล้วก็สไลด์ลงมาตรงๆแบบนี้พอพลิกมาดูด้านใต้เห็นไหมล่ะเนี่ยแหละไอ้สายฉีดน้ำกระจกอะระวังให้ดีระวังมันจะหักระวังมันจะงอนะนี่เห็นไหมเราสามารถที่จะดึงออกมาได้เพื่อเอาตัวนี้ไปทำความสะอาดแล้วดูสภาพด้านในเดเป็นไงโอ้โหมันสกปรกมีทั้งดินมีทั้งใบไม้เนี่ยทำความสะอาดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยประกอบเข้าไปเนี่ยพอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วทุกคนลองดูเดเป็นไงแบบนี้ดิมันค่อยน่าใช้หน่อยปกติไอ้ตัวก้านเนี่ยมันจะขยับขึ้นไปใช่ป่ะเราก็ปรับลงมาเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นฟันเฟืองเขี้ยวล็อกนะสามารถที่จะหมุนทีละแก๊ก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 แบบนี้ได้นะเราก็กดลงไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะแก้ไขเสร็จแล้วมาลองดูเอานิ้วไว้ตรงนี้นะ ไม่ชนขอบแล้วนะแก้ไขก็ง่ายๆมีแค่นี้ลองไปรื้อลองไปทำกันดูได้ทำความสะอาดด้วยทำเองได้ด้วยไม่ยากไม่มากไม่มายประมาณนี้นะจัดได้เลย